สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ยังเกาะติดอยู่กับเราไม่ทิ้งกัน และคอยเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านที่ยังไม่ได้รับเงินนะครับ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็คือหลังหกทุ่มของวันที่ สิบสี่ วันนี้เองนะครับ วันนี้เตรียมเฮครับ สายเหลือง โดยเฉพาะสถานะนี้นะครับ อยู่ระหว่างตรวจสอบวิธีข้อมูลที่ท่านแก้ไขนะครับ ข้อมูลรับเงินที่ท่านแก้ไข ถึงแม้ว่าสถานะจะยังไม่เปลี่ยนเป็นเขียว แต่ท่านก็มีลุ้นนะครับ เพราะว่า เท่าที่ผ่านมาเมื่อวานนี้นะครับ สถานะไม่เปลี่ยนเป็นเขียวแต่เงินเข้าไปก่อน สถานะเปลี่ยนทีหลังก็มีนะครับ เยอะมาก อ่าคืนนี้ครับ หลังหกทุ่มคืนนี้ เหลืองมีเฮ เพราะจะมีการโอน หนึ่งหมื่น บาท ให้ ถึง เจ็ดแสนรายนะครับ คืนนี้ โดยเฉพาะสถานะนี้ครับ สถานะสายเหลืองนะครับ เครื่องหมายถูกนี่ แก้บัญชีมานานแล้วบางคนก็ไปผูกพร้อมเพย์มา นานแล้ว กระทรวงการคลังบอก บิดพลิ้วไม่ได้ ภายในวันที่ สิบห้า ก็พรุ่งนี้แหละครับ หลังหกทุ่มคืนนี้ลุ้นนะครับ สายเหลืองรอลุ้นรอเฮ นะครับ ในขณะที่กระทรวงการคลังบอก สิบเจ็ด พฤษภา เคลียร์ข้อมูลให้เสร็จ ใครได้ใครไม่ได้รู้ หลังจากนั้นก็จะจ่ายเงินอย่างเดียวคนที่ผ่านเกณฑ์ แล้วคนที่ไม่ผ่านเกณฑ์ล่ะ จากข้อมูลจะมี หก ล้านรายนะครับ นี่เขาเรียกว่ากลุ่มอกหัก รัฐบาลยังไม่พูดถึง โฆษกคลังยังไม่พูดถึง แต่ช่องเราพูดถึงก่อน เพราะอะไรครับ เพราะข้อมูลก็ดูจากที่ แถลงข่าวมาทุกวันนั่นแหละครับ บอก ยี่สิบแปด ล้านที่ลงทะเบียน มันซ้ำกันบ้าง สี่ ล้าน มีการลงทะเบียนไม่ผ่านตั้งแต่ครั้งแรกเลย เพราะข้อมูลประชาชนไม่ถูกต้องอีก หนึ่งจุดเจ็ด หักออกไปเหลือ ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง ล้านนี่เอามาพิจารณาว่าผ่านเกณฑ์ไม่ผ่านเกณฑ์ ก็จะสามารถจัดสรรให้ผ่านเกณฑ์ได้ สิบหก ล้านจ่ายเงินไป ยี่สิบสอง ล้านนะจ่ายเงินได้ สิบหก ล้านแน่ที่เหลืออีก หก ล้านนี่ก็คือกลุ่มอกหัก อกหักคือไม่ผ่าน ไม่ได้รับสิทธิ์ นี่หลัง สิบเจ็ด จะรู้ หก ล้านมีใครบ้าง ท่านผู้ชมคงไม่อยากจะเป็น หก ล้านนั้น เรา พูดอยู่เดี๋ยวนี้ก็ไม่อยากให้ท่านผู้ชมเป็น แต่จะมีคนเป็น หก ล้านนั้นแน่นอน เพราะเขาไม่ได้จ่ายทั้ง ยี่สิบสอง ล้าน เขาจ่ายได้ สิบหก ล้าน นี่แหละครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังวันที่ สิบเจ็ด หก ล้านนี่เขาเรียกว่ากลุ่มอกหัก กลุ่มอกหักนี่คอยติดตามผลกันต่อไปว่ารัฐบาลจะเอายังไง จะปล่อยไปเลย เพราะเขาไม่ผ่านเกณฑ์ไม่ได้รับสิทธิ์ ใช่หรือไม่ หรือจะหาวิธีเยียวยาอยู่ก็คอยติดตามกันต่อไปนะครับ อันนี้น่าสนใจ ว่ารัฐบาลจะเอายังไง หรือว่า จะมีมติคอรอมอของบอีกมาจ่ายให้หมดทุกคน อะไรก็ว่ากันไป หรือจะปล่อยไปเพราะไม่ผ่านเกณฑ์ไม่ได้รับสิทธิ์อันนั้นหลังวันที่สิบเจ็ดรู้เรื่องแน่ แต่คืนนี้ มาลุ้นกันก่อนว่าสายเหลืองจะได้จริงได้ครบไหม โดยเฉพาะเหลืองเครื่องหมายถูกนี้ครับ ที่แก้ไขข้อมูลบัญชีรับเงินไปแล้วนี่บางคนก็ผูกพร้อมเพย์ไปแล้วนี่ คลังบอก จ่ายภายในวันที่สิบห้ามีนามาเออไม่ใช่สิบห้าพฤษภาสิ มาดูพรุ่งนี้สิบห้าพฤษภานี่จะได้ครบทุกรายไหมที่แก้ไขไปแล้วหรือว่าจะมีเล็ดลอดไปจ่ายอาทิตย์หน้า ว่ากันไปครับขอให้ทุกคนทุกท่านที่ชมคลิปนี้พากันได้เงินและเฮกันอย่างทั่วหน้าโดยเฉพาะสายเหลืองที่รอมานานเป็นเดือน โชคดีทุกคนทุกท่านครับสวัสดีครับ